สวัสดีครับ ผมนาย Sorawit Chamnanprai นะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน LINE MAN นะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็น่าจะเคยใช้แอปพลิเคชันนี้แน่นอนครับ เพราะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วครับ แต่ถ้าหากใครไม่เคยใช้แอปพลิเคชันนี้ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ทราบกันครับ ในส่วนของหน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าหลักที่รวบรวมรายการต่างๆนะครับ พวกโปรโมชั่นต่างๆ ส่วนลดต่างๆ นั่นเองครับ ในส่วนนี้นะครับ เราต้องทำการใส่ที่อยู่จัดส่งของเราครับ ในส่วนนี้เราสามารถพิมพ์ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปได้เลยนะครับ โดยเราสามารถติ๊กบอกคนขับได้นะครับว่าที่นี่เป็นบ้านหรือสถานที่ทำงานของเราครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการปักหมุดครับ สามารถกดปักหมุดได้จากแผนที่แบบเรียลไทม์ได้เลยครับ ในหมวดหมู่แรกนะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่ food หรืออาหารนั่นเองครับ เราสามารถเลือกสรรเมนูอาหารที่เราอยากจะรับประทานได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่งหรือแม้กระทั่งแบรนด์ดัง ๆ ครับ ในส่วนนี้จะเป็นหมวดหมู่อาหารให้เราได้เลือกสรรครับ และในส่วนนี้ก็จะเป็นแบรนด์ร้านอาหารที่ได้มีส่วนร่วมกับแอปพลิเคชัน LINE MAN นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของมาร์ทครับ นั่นก็คือร้านสะดวกซื้อนั่นเองครับ ในบางเวลานะครับ เราก็อาจจะไม่สะดวกที่จะออกไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดนะครับ เราก็สามารถเลือกซื้อวัตถุดิบจากแอปพลิเคชัน LINE MAN ได้เลยครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่สิ่งของที่เราสามารถสั่งซื้อได้จากแอปพลิเคชัน LINE MAN ทั้งหมดครับ เราสามารถดูได้ด้วยนะครับว่ามีแบรนด์ไหนที่เข้าร่วมรายการกับแอปพลิเคชัน LINE MAN ครับ และเรายังสามารถเลือกซื้อสิ่งของจากร้านค้าใกล้บ้านที่เข้าร่วมรายการกับแอป LINE MAN ได้อีกด้วยครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นหมวดหมู่ Messenger ครับ หรือการบริการรับส่งของนั่นเองครับ ในส่วนนี้นะครับเราสามารถส่งลิงก์เพื่อให้ผู้ที่ต้องการจะรับของนะครับ ใส่ข้อมูลที่อยู่ลงไปได้เองเลยครับ เป็นฟังก์ชันที่สะดวกสบายมากๆเลยครับ ในส่วนสุดท้ายของหน้าหลักนะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจคูปองส่วนลดนะครับ ที่ทางแอปพลิเคชัน LINE MAN ได้จัดจำหน่ายให้เราได้เลือกซื้อครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ของคูปองส่วนลดค่าอาหารที่ทางแอปพลิเคชัน LINE MAN ได้จัดจำหน่ายให้เราครับ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นหน้าออเดอร์ครับ เราสามารถดูรายการย้อนหลังที่จัดส่งสำเร็จได้ และเราสามารถเลือกดูรายการที่กำลังมาส่งให้กับเราได้ครับ อีกทั้งเรายังสามารถดูรายการที่เคยยกเลิกหรือจัดส่งไม่สำเร็จได้อีกด้วยครับ ในส่วนถัดมาก็จะเป็น Inbox หรือการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน LINE MAN ครับ เป็นการแจ้งเตือนถึงคูปองส่วนลดต่างๆ หรือโปรโมชั่นต่างๆ จากทางแอปพลิเคชัน LINE MAN ครับ ในหน้าสุดท้ายนี้เราสามารถเข้าแก้ไขข้อมูลโปรไฟล์ของเรา และติดต่อไปยัง support ของทางแอปพลิเคชัน LINE MAN เมื่อเราพบเจอปัญหาได้อีกด้วยครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นบัญชีธนาคารที่เข้าร่วมรายการในแอปพลิเคชัน LINE MAN ครับ การแนะนำแอปพลิเคชัน LINE MAN ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ